สวัสดีครับพบกับช่องไม้มาย
สวัสดีค่ะ
คอนเทนต์ใหม่มาแล้ว
เย่
กับการ REACTION Official Trailer นะครับ Jack and Joker นะครับ
เออ
เป็นเรื่องที่ 2 ของหยิ่นวอร์ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเรื่องของที่
ใช่
2 ของหยิ่นวอร์ที่มา รับแสดงคู่กันเราติดตามมาตั้งแต่กลรักรุ่นพี่แล้วแหละ เรารู้สึกว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะ
ถูก
mass มากและเราชื่นชอบมากอีกคู่หนึ่งเลย เราก็เลย ชวนพี่อ้อมใจมาทำ trailer
ใช่ครับยังไม่เคยดูเลย พอปล่อยปุ๊บน้องไม้ก็ชวนเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
อยากดูเหมือนกันคิดถึงหยิ่นวอร์มากทุกคนจริงๆกลรักเองก็คือติดตามกันทั้งคู่ก่อนอัดก็นั่งคุยกันอยู่ว่าคิดถึงหยิ่นวอร์มากทุกคนอยากดูผลงานเขาอีกเนาะ
ใช่ ติดตามทั้งคู่ ใช่ จริงก็เลยมาทำแหละแล้วช่องไม้อะก็จะทำเป็นหลักๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าอาจจะมีพี่อ้อมมาบ้าง หรือทางช่องพี่อ้อมอาจจะทำเองบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อย่ว่ากันตอน
ใช
on เนอะ
ถูกครับ
ยังไม่รู้กฎระเบียบการ ตัด on reaction สักเท่าไหร่ด้วย
ใช่ น่าจะให้มากำเขาเรียกอะไรให้กำลังใจน้องไม้แหละ ก็ใครที่รอติดตามเรื่องนี้ก็กด
ใช่
sub ช่องน้องไม้รอได้เลยนะคะ
ใช่ ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ
เย้ฝากด้วยค่ะ
จะเติบโตไปพร้อมกันนะจ๊ะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
โอ้ยตื่นเต้นไป อืม
ห้องพวกมึงไม่มีของมีค่าอะไรเลยเหรอวะ
กูให้เวลามึงอาทิตย์หนึ่ง
กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วทั้งนั้น
งั้นมึงก็เอานี่ไปด้วย
กูจะพามึงที่อ่อนโยนเมื่อ5 ปีก่อนกลับมาอีก
อุ๊ย มือที่อ่อนโยนมา5 ปีก่อน
จะรู้จักกัน
ว่าแต่เรามากู้อะไรเหรอ
ผมอยากเปิดศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรครับ
อันนี้
ผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่
เราได้รับแจ้งว่ามีการโจรกรรมเงินที่ธนาคารนะครับ ถามจริงๆนะ เราคือจอมโจรโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
ถ้ากูไม่ไปเชื่อไอ้ความหวังโง่ๆที่มีคนเคยให้กูไว้
มึงอยากเป็นฮีโร่เหรอมึงช่วยหายไปจากชีวิตกูเถอะ
ตลอด5 ปีที่ผ่านมากูคิดวิธีที่จะชดใช้ให้มึงเป็นร้อยวิธีเลย
ไอ้ห้อย
มึงเล่นผิดคนแล้วหนู
นี่มันรอยสักจอมโจรโจ๊กเกอร์ในตำนานเลยนะเว้ย
พี่เป็นโจรอะพี่ปล้นพี่แจ๊คออกมาจากไอ้เชี่ยบอสได้ปะ
งานครั้งเนี้ยพี่อาจจะช่วยพี่แจ๊คออกมาจากชีวิตโสมมของการเป็นลูกหนี้ของบอสก็ได้นะ
กูจะช่วยพวกมึง งานนี้จะเป็นการทิ้งทวนในฐานะจอมโจรพันหน้า โจ๊กเกอร์
เราแค่ไปปล้นโง่คนหนึ่งที่มันชอบเอาสมบัติของพ่อมาใส่เล่น
ทำไมต้องเป็นมืออีกแล้ววะ
มึงไม่ได้แดกกูหรอก
ไอ้แจ๊คมันปวกเปียกมึงมาเจอกูเนี่ยก็ดีแล้ว
คนไหนมาเป็นคนทำร้ายคนของฉัน
จะหนีไปไหนหนู
โรเซ่ขอเปิดโครงการมรดกยกหนี้
คุณโรเซ่อยากเข้าใจคนจนใช่ไหมครับถึงได้มาที่นี่
เราอยากปลดหนี้อ่ะจนมันเห็นแก่ตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
อยากเป็นอิสระปะ
ที่แกคิดได้อย่างนั้นฉันก็ดีใจ
หน้าที่เหี้ยอะไรของมึงอะทำลายชีวิตชาวบ้านอะหน้าที่มึงอะ
มึงคิดว่ากูรู้สึกดีเหรอ ในสิ่งที่กูต้องทำ
แจ๊คมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอ่ะมันรักสุดๆเลย แต่ถ้าลองมันเกลียดมันเกลียดฝังหุ่นเลยนะ
ผมก็เลยรู้สึกผิดมากๆเลยครับ ก็เลยจะมาหามัน แล้วก็หาวิธีที่จะขอโทษมันอยู่
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงก็ต้องห้ามไม่ให้ใครเห็น มึงยิ้มอะไรวะ
วอน่ารัก
เรื่องอะไรกูต้องนอนพื้นอะกูลูกคุณหนูเก่านะเว้ย
ก็นี่เตียงกูอะ
กูขอให้กูเลิกเป็นตัวซวยอะคนที่กูรักจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วก็เสียใจเพราะกูอีก
อาม่าว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมาแจ็คเปลี่ยนไปไหม
ไม่มีใครเป็นเด็กไปได้ตลอดหรอก มีสำนึกผิดขนาดนี้แล้ว แจ็คจะไม่ให้อภัยอีกจริงๆหรอ
อันนี้เพื่อนพี่เองไหว้กันยังอะ
สรุปแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอวะ
อุ้ย
ก็ถ้ากูเป็นเจ้าพ่อ มึงจะรับได้ปะ สัญญานะ มึงจะไม่หายไปไหน จนกว่ากูจะทำตามฝันกูสำเร็จ
วู้ เฮ้ยจะมาแล้วว่าเยไม้เร็วมาก
วันจันทร์ที่ 9 กันยานี้นะทุกคน
ก็คือพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟเลย
นะ
เดี๋ยวมาดูกฎการ reaction อีกทีนะเนอะว่ามันจะทำได้มากน้อยขนาดไหน แต่คือเป็นหนังแนวมิตรภาพที่ไม่เคยเห็นหยิ่นวอร์เล่นมาก่อน
จริง เหมือนว่าน้องลงทุนเองด้วยหยิ่นวอร์พร้อมเบนนะเหมือนแบบ X กับ D Hub แบบทุกเขาเรียกว่าอะไร ทุนร่วมเลยอ่ะเออ แล้วก็เหมือนแบบ
เหมือนสร้างหนังขึ้นมา
ใช่ทำซีรีส์เอง ตัวบทน่าสนใจมากนะ เอาจริงอันนี้คือไม่รู้อะไรมาก่อนเลยอ่ะไม่เคยรู้เลยไหม
ไม่รู้
ฉันไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยพอรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เหมือนเขามาไถ่โทษอดีตของตัวเอง เขาเคยสนิทกันมากอยู่แก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบ
ต้องเปลี่ยนไป
แตกไปแต่ว่าตอนนี้คือเขาอยากกลับมาแบบ เอาคนคนนั้นที่เขารู้จักกลับมา คงน่ารักมาก
คงน่ารักมาก
คงเป็นแบบเส้นเรื่องที่เข้มข้นเนาะ
น่านี่ว่าน่าอาจจะเป็น feel แบบแนวสะท้อนสังคมเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าเป็น feel เหมือนด้านมีเหมือนด้านสีเทาของหนังในเนี้ยมันเหมือนต้องทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตตัวเองรอดไปจากโลกใบเนี้ย
ใช่
ก็น่าติดตามแล้วก็
นักแสดงเยอะมากกว่าที่คิดมากตกใจนักแสดงดีๆทางนั้นนะทุกคนแบบหลายๆคนคือมาแบบหา น่าจะเป็นแบบรสชาติใหม่ๆเลยแหละของซีรีส์วายตอนนี้ที่แบบเนาะยังหาอะไรแบบนี้ดูกัน
ใช่ จริง ก็ มาดูกันว่าหยิ่นวอร์จะพัฒนาฝีมือได้มากน้อยแค่ไหนเนาะจากเรื่องแรกที่เราเคยเห็นกัน
จริงเจ้าเบนด้วย
เป็นพอ
เบนพร้อมใช่เห็นมาร์ค
ใช่
เห็นอุ้ยหลายคนมากเลยอะ
หลายคนมาก แล้วก็มันเหมือนชื่อโจ๊กเกอร์เหมือน
จริง
มันก็สื่อ relate ถึงโจ๊กเกอร์ที่เป็นตัวการ์ตูนเนอะที่แบบเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆก็จะเป็นพี่วอเป็นคนรับบทก็น่าสนใจไม่เคยเห็นพี่วอในมุมนี้เหมือนกันปกติเห็นพี่วอในมุมแค่แบบ
อืม อืม ใช่ครับ
นักเรียนวัยใส แล้วก็
ฉันเห็นเขาในมุม <laughs> กำลังจะพูด
ปั้นหม้อ ปั้นหม้อไปวันๆคือปกติเห็นเขาดูสุขุมแล้วพอเขามา
วอพัน วอหยุดดิ
รับบทอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันมีหลาย character ที่น่าสนใจเพราะตัวเจ้าโจ๊กเกอร์เองก็น่าจะต้องเปลี่ยนไปตามบุคลิก character ต่างๆไปเรื่อย
มึงแล้วคือแบบวออ่ะกูเป็นหมัมหมี่ใช่ปะแล้วคือกูชอบฟังสัมภาษณ์น้องมากน้องก็บอกว่าหมัมหมี่สู้ๆนะครับตั้งใจเรียน
ๆมา พี่วอคือเป็นพี่วอคือแบบน่ารักมาก
แล้ววอเป็นน้องนี่อีกแล้วนี่ก็ขำทุกครั้งเวลามันให้สัมภาษณ์แบบว่าชอบมากเลยอ่ะเป็นเด็กแบบตลกอ่ะทุกคนเอาจริงคือแบบแฟนหยิ่นวอน่าจะคิดถึงอยู่แล้วแล้วก็พอการได้เห็นเขาร่วมมือกับเพื่อนๆที่เขาสนิทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละคนคืออยู่ใน
เออ อืม จริง
character ที่แบบน่าสนใจน่าติดตามสุดท้ายน่าจะลงเอยด้วยมิตรภาพอะไรบางอย่างที่โคตรน่ารักแน่ๆเป็นกลุ่มแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะ ใช่ อืม
แต่ว่าต้องมาดูระหว่างทางแหละแต่ production ขอชื่นชม
ใช่รู้สึกว่าดี
ถือว่าทำได้ดีเลย production คือแฟดแบบ
โล โลเคเก่า
เปิดเรื่องมาคือแบบ
แฟดจริงๆที่แบบ
หาโลได้แบบไอ้นี่มากเลยอะ
รู้สึกว่าน่าจะต้องลำบากมาก่อนอะไรเงี้ยกว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้อะไรเงี้ย
ชอบมากเลยแบบนี่เป็นคุณหนูนะเว้ย
คุณหนูเก่าก็นี่มาเตียงกู นี่รู้สึกมาก
เขินแล้วอะกูยังไม่
นี่ชอบเขินอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพราะตั้งแต่กลรักกับหนูที่เราดูมามันก็แบบชอบมีซีนอะไรแบบนี้แล้ว
เขินแล้ว เราชอบรักต่างชนชั้นมาเรื่องของเรื่อง
ก็จริงเพราะเรา
ก็จริง
relate มาจากตัวเราเอง
เพราะเราหวังไงวันหนึ่ง
<laughs> ว่าวันหนึ่งให้เราเป็นคนคนนั้น
เพราะเราอยู่ฝั่งหนูจน
<laughs> ใช่อยากตกถังข้าวสารแย่แล้วทุกคน
ถูก
ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะวันที่9กันยายนนี้ก็
ใช่ค่ะ
น่าจะตัดลงแหละอาจจะแรกๆอาจจะอัดคนเดียวไปก่อนเนาะทุกคน
ก็ว่ากัน
ก็นั่นแหละครับฝากติดตามด้วยจ้าแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย